เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าศรีลังกาค่ะ เป็นประเทศแรกที่ปลูกยางในทวีปเอเชียเลยนะคะ หลายคนไม่รู้ใช่ไหมคะว่า ยางพารามาจากไหน บางคนบอกว่าเกิดมาก็เห็นต้นยางแล้ว โดยเฉพาะเพื่อนๆเราทางภาคใต้ค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ยางพาราเป็นพืชพื้นเมืองของแถบทวีป อเมริกาใต้ค่ะ ก็คือแถวประเทศบราซิล เปรูนะคะ ถ้าไปที่นู่นจะเห็นต้นยางต้นใหญ่มากค่ะ เหมือนต้นยางยักษ์เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจติดตามครูพิสมัยสวนยาง expert นะคะ ครูพิสมัยสวนยาง expert ก็คือดร. Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพาราทำงาน ในหน่วยงานระดับประเทศค่ะ ทางด้านยางพาราโดยตรงนะคะ และได้มีโอกาสนำความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกค่ะกลับมาช่วยแก้ปัญหามากมายค่ะ แต่ครูพิสมัยได้ไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกตัวนี้ค่ะมาแก้ปัญหาให้พี่น้องเรามากมายเลยค่ะ เพราะครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยาง ได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ การทำสวนยางที่ครูพิสมัยบอกก็คือทำสวนยางแนวใหม่ ก็คือการนำเอาวิทยาการความรู้การวิจัยใหม่ๆนะคะมาใช้ในการสร้าง ในการที่จะพัฒนาสวนยางของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อยอดงานเดิมนะคะ ที่เรามีอยู่เพื่อจะเป็นทางลัดให้เราสามารถจับเงินล้านได้ไวไงคะ การทำสวนยางแนวใหม่มีหลักการ3ข้อค่ะ อันแรกก็คือ เพิ่มรายได้ อันที่2คือลดค่าใช้จ่าย และที่3ก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะ อย่าลืมค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยนะคะ ส่งความรู้ไปเยอะๆไปเยอะๆให้เพื่อนๆเราได้มารับฟัง ความรู้ดีๆในไลฟ์นี้ที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ ที่จะนำความรู้มาให้กับเพื่อนๆนะคะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ ขอคนละแชร์2แชร์ค่ะ และขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะช่วยกดหนึ่งมารัวๆด้วยนะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือศรีลังกาประเทศแรกที่ปลูกยางพาราในทวีปเอเชียค่ะ ครูพิสมัยพูดเรื่องนี้เพราะอะไรคะจะเปิดมุมมองพวกเราค่ะ เกี่ยวกับประเทศอื่นที่เขาปลูกยางนะคะ และวันนี้ครูพิสมัยก็มีโอกาสดีนะคะ มาเที่ยวที่ประเทศมัลดีฟค่ะ อยู่ในทะเลค่ะ อยู่กลางทะเลเลยค่ะ กลางมหาสมุทรอินเดียเลยค่ะ ดูอยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ เราก็จะมีบ้านพักแต่ละหลังนะคะ หลังบ้านเราก็จะ เป็นหลังบ้านแต่ละหลังนะคะ ก็จะติดกับทะเลค่ะ มีทางลงไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูโอ้ครูพิสมัยอยากจะ มัน อยากจะ เป็นยังไงบรรยากาศสวยมากเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละหลังหลังของครูพิสมัยก็จะมีบันไดลงไปนะคะ เมื่อวานก็ลงไปว่ายน้ำดำดูปะการังค่ะ แต่ปะการังก็ยังไม่สวย เพราะว่าปะการังตรงที่ข้างๆ บ้านพักที่โรงแรมเซนทาร่านะคะเขาก็จะ ตอนนี้ต้องลงไปลึกๆกว่านู้นนะคะไป ลงไปสักพักหนึ่งแต่ครูพิสมัยกลัวก็เลยไม่กล้าค่ะ ก็ว่ายอยู่ข้างๆตรงนี้ปะการังก็ส่วนมากก็ตายแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้เครดิตเขานะคะ เพราะว่าเขาบริการดีมากค่ะ โรงแรมที่นี่ ถ้าใครมีโอกาสก็มาพักค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ทางนู้นนะคะ เห็นไหมคะเรือทางนู้นนะคะเขากำลังขุดทรายนะคะ ขุดทรายเขาก็ถมดินก็จะต่อพื้นที่เป็นแผ่นดิน เป็นแผ่นดินเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ถมดินแล้วก็สร้างเป็นเกาะเป็นโรงแรมต่อไปนะคะ เพราะว่าประเทศนี้เขา อยู่ได้เพราะการท่องเที่ยวนะคะ ประเทศเขาเป็นเกาะนะคะ เพราะฉะนั้นการบริการเขาจะดีมาก ถ้าใครได้เข้ามาในเกาะแล้วก็จะต้อง โอ้แบบประทับใจมากค่ะ ทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารตลอดนะคะ ฟรีตลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายก็จะไปดำน้ำดูปะการังค่ะ นั่งเรือไปดูค่ะ นี่ค่ะปะการังอยู่ข้างๆบ้าน ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าก็ ยังไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องออกไปทะเลลึกถึงจะเห็นว่าสวยๆนะคะ ค่ะกลับมานะคะ มาเจอครูพิสมัยอีกละ ทีนี้ที่ครูพิสมัยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ประเทศศรีลังกาอยู่ตรงไหนยังงงใช่ไหมคะ เห็นพื้นที่ประเทศไทยไหมคะ สีส้มนะคะ แล้วก็ถัดมาทางตะวันตกนะคะ ก็เป็นประเทศพม่า ทางขวามือค่ะ พม่า บังคลาเทศ แล้วก็อินเดีย ประเทศอินเดียใหญ่เลยนะคะ ใต้อินเดียก็คือที่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้ก็คือศรีลังกานะคะ นี่แหละค่ะ คือประเทศแรกที่เราจะมาพูดถึงว่า เขาเป็นประเทศแรกที่ปลูกยางพาราเลยนะคะเนี่ย มีความสำคัญมากนะคะ และเป็นยังไงบ้าง คือประเทศเขานะคะจะเห็นว่าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอยู่ระดับเดียวกันกับ ประเทศมาเลเซียค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นเขตที่เหมาะสมมากในการปลูกยางพารานะคะ ทีนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่า ทำไม ยางถึงได้แพร่กระจายมาที่ประเทศศรีลังกาได้ ก็นั่นค่ะประเทศอังกฤษนะคะ เขาไปค้นพบ นะคะที่ประเทศบราซิลค่ะไปเห็นยาไอ้ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านเขาไปกรีด คือกรีดแบบเอามีดไปฟันฟันนะคะมีน้ำยางออกมา แล้วก็เอาน้ำยางตัวนั้นนะคะมาพัฒนาทำเป็นไอ้ลูกบอลกระเด้งกระดอนเตะได้หรือว่ามาทำเป็นยางรบนะคะยางรบก็คือ rubber rubber แปลว่ายางรบนะคะไอเราก็ใช้คำว่า rubber มาตลอดค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็คือนี่แหละค่ะที่มาจากนั้นเขาก็ดูต้นนะคะเขาก็ได้เอา ฝรั่งนะคะเขาก็ได้เอา ต้นยางนะคะเอาเมล็ดนะคะมาปลูกที่ประเทศอินเดีย เอาไอเริ่มแรกเดี๋ยวครูพิศมัยตั้งนั่นก่อนค่ะมาปลูกที่ประเทศอังกฤษค่ะ ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะมีสวนสาธารณะนะคะสวนในพฤกษศาสตร์นะคะเรียกว่า Kew Gardens ครูพิศมัยก็เคยได้ไปดูนะคะเพราะว่าอยากจะไปดูต้นยางต้นแรกที่ประเทศอังกฤษเอามาปลูกค่ะ เขาจะเป็นกระโจมเลยนะคะแล้วก็อากาศปรับอากาศให้เหมือนกับในเขตร้อนนะคะเขตร้อนชื้น นี่ค่ะต้นยางก็อยู่ได้ และหลังจากนั้นคนอังกฤษนะคะเขาก็มาสำรวจแถวประเทศเอเชียเขาก็ได้เอานำเมล็ดยางมาด้วยค่ะมาปลูกที่แรกที่ประเทศศรีลังกาค่ะ ดูสิคะว่าเป็นยังไงนะคะ ประเทศคือพอมาปลูกนะคะก็คือปี 2421 นะคะเอามาปลูกที่ประเทศศรีลังกา เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยค่ะปลูกยางพาราครั้งแรกปีไหน ที่จังหวัดอะไรรู้ป่ะใครตอบถูกนะคะคุณสมัยได้รางวัลค่ะ แต่คิดว่าเพื่อนๆนะน่าจะตอบถูกกันทุกคนนะคะเอามาปลูกที่จังหวัดตรังค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คุณบุษยาสวัสดีนะคะที่เข้ามานี่ค่ะก็คือเอาเข้ามาปลูกครั้งแรกนะคะที่ประเทศศรีลังกาปี 2421 แต่กว่า จากศรีลังกาเขาก็กระจายไปอินเดียจากอินเดียก็ไปมาเลเซียนะคะไปอินโดนีเซีย มาประเทศไทยครั้งแรก คือพระยารัศดานุประดิษฐ์ค่ะหรือคอมซิบี้ณระนองที่ครูพิสมัยไปคราวที่แล้วนะคะไปเที่ยวที่จังหวัดระนองไปเห็นตระกูลคอมซิบี้ณระนองนะคะ แล้วก็ท่านคอมซิบี้เนี่ยก็ได้เอามาปลูกที่ จังหวัดตรังนะคะที่อำเภอกันตังนะคะเป็นต้นแรกปี 2434 ค่ะเนี่ยค่ะ หลังจากที่ไปปลูกที่ศรีลังกา 13 ปีนะคะ 13 ปีถึงได้เข้ามาปลูกที่ไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอกันทางศรีลังกาเขาบอกว่าต้นยางของเขาอายุมากกว่าเราค่ะ เขาสามารถคุยได้นะคะ แล้วประเทศมาเลเซียเขาก็คุยได้ว่าต้นยางเขาอายุมากกว่าเราเราก็ยอมค่ะเพราะอะไรคะเพราะตอนหลังเราสามารถที่จะ ขยายพื้นที่ปลูกยางแล้วก็พัฒนาตัวเองจนกระทั่งเป็นประเทศผู้ผลิตยางอันดับหนึ่งของโลกค่ะ เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งอันดับสองเราให้เข้าไปเลยค่ะ เราอาจจะไม่ใช่เก่าแก่ที่สุดแต่เราก็ยัง ต้นยางของเราก็ยังอยู่เป็น ตอนนี้ก็ประมาณ 130-40 ปีแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคนยิ้มหวานค่ะวันนี้ให้ดูบรรยากาศของมันดีฟค่ะครูพิศมัยมาแถวนี้แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับศรีลังกาก็เลยจะให้เปิดมุมมองกับประเทศศรีลังกาค่ะมองโลกมองประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ศรีลังกาเป็นประเทศแรกที่ปลูกยางพารานะคะ ที่เอามาปลูกในเอเชียค่ะเปิดบริสุทธิ์ครั้งแรกเลยคนก็สงสัยเอ๊ะพืชอะไร แล้วก็มีน้ำยางมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ศรีลังกาเป็นประเทศที่เหมาะสมมากนะคะในการปลูกยาง ใช่ค่ะวันนี้มาไลฟ์ที่มันดีฟค่ะ อากาศดีค่ะ เห็นไหมคะแดดดอกออกดีมากโอ้น่าสบายค่ะ ทีนี้ ก็เลยค่ะก็พอเข้ามา ปลูกที่นี่เป็นประเทศที่เหมาะสมตอนแรกต้นยางก็ได้ดี คือต้นยางโตดีพัฒนากันได้เยอะมากเลยค่ะขยายมากเลยในประเทศศรีลังกา แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งเกิดปัญหาอะไรรู้เปล่าคะทำไมถึงได้หยุดชะงักไปเดี๋ยวมาดูพื้นที่ปลูกยางของเขานะคะว่ามาเยอะไหม ที่ปลูกยางของเขาตอนนี้มี 700,000 ไร่ค่ะ น้อยกว่าไทยนะคะของไทยเราเนี่ย25 ล้านไร่แล้วค่ะ ของเขายัง7 ล้านไร่นะ700,000 ไร่นะคะ แล้วก็ผลผลิตของเขาก็คือ 80,000 ตันต่อปีนะคะ เหตุที่แบบว่าพื้นที่เขาน้อยขยายไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะเขาเป็นเขตชุ่มชื้นเขตร้อนชื้น เขาไปเจอปัญหาค่ะ ปัญหาโรครากค่ะโรครากขาวซึ่งเป็นปัญหาที่หนักมาก นอกจากนั้นก็เป็นแหล่งรวมโรคเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคใบร่วงโรคไฟทอปโทรากอเรกโตติกัมคือทุกอย่างค่ะก็เลยที่ศรีลังกาก็คือจะเป็นแหล่งที่แบบว่าโรคมากนะคะเป็นโรคแพร่ระบาดมาก นักวิชาการเขานักวิจัยเขาจะเก่งมากเลยค่ะเรื่องโรคนะคะถ้าใครจะศึกษาเรื่องโรคเนี่ยจะต้องมาที่ศรีลังกาค่ะเพราะเขาเจอทุกโรคค่ะแล้วเขาก็สามารถที่จะวิจัยเพื่อที่จะ ป้องกันรักษานะคะตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือประเทศศรีลังกานะคะที่เขาเป็นประเทศที่หนึ่งที่แบบว่า ต้นยางต้นแรกที่ปลูกในประเทศศรีลังกานะคะถ้าใครได้ไปที่ศรีลังกานะคะอย่าลืมไปดูต้นยางต้นแรกของเขาค่ะ เช่นกันค่ะที่มาเลเซียก็มีนะคะอยู่ตรงทางเหนือของมาเลเซียค่ะ แล้วก็ส่วนของไทยเราก็ ที่จังหวัดตรังนะคะไปได้เลยค่ะตรงนี้พอเราไปในเขตที่ไปเที่ยวนะคะพอเรารู้ประวัติแล้วเราจะมีความสนุกมากค่ะในการที่จะท่องเที่ยวตรงนี้นะคะว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้นะคะเป็นยังไงทำไมถึงได้มีประวัติศาสตร์เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ค่ะคือสิ่งหนึ่งที่ได้ความรู้ด้วยได้ท่องเที่ยวด้วยนะคะ นี่ค่ะที่ว่าปัญหาเขาเจอโรคมากค่ะและอากาศเขาก็แปรปรวน คือทางนี้จะฝนตกมาก เดี๋ยวก็น้ำท่วมค่ะคือทางศรีลังกาทางภาคใต้ของอินเดียน่ะจะเจอปัญหานะคะเพราะเขาอยู่ กลางมหาสมุทรค่ะอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ อันนี้ก็จะเจอนะคะก็คือพายุแปรปรวนลมแปรปรวนฝนตกนะคะ ถ้าตกก็ตกหนักเลยแล้วก็น้ำท่วม ทำให้เขาวันกรีดเขาน้อยแทบจะกรีดไม่ได้ และพอไม่มีฝนก็แล้งค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาเจอนะคะ คือทุกประเทศเนี่ยก็คือจะเจอบ้างเจอน้อยบ้างมากบ้าง ขึ้นอยู่กับการปรับตัวค่ะมันก็เป็นงานหนึ่งค่ะที่ท้าทายนักวิจัยของแต่ละประเทศนะคะที่จะได้ทำวิจัยกันนะคะว่าเราไปเจอแบบนี้แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนกันอย่างประเทศไทยเรายังไม่เจอสมมติว่าเรายังไม่เจอปัญหาโลกนี้แต่พอเรามาประชุมร่วมกันทางอีกประเทศหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเจอแล้ว และเขารักษาอย่างนี้เราก็ได้เอาความรู้ของเขานะคะไปต่อยอดนะคะ ไปต่อยอดมันก็เหมือนกับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะตรงนี้ นี่แหละค่ะมุมมองของประเทศศรีลังกาเขาสำคัญนะคะนักวิจัยเขาเข้าเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ เคย มีนักวิจัยค่ะที่มาแลกเปลี่ยนกันค่ะกับครูพิสมัยนะคะเขามาอยู่ด้วยประมาณ 2-3 เดือนนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าของเขาก็จะเจอปัญหาอีกแบบนึงนะคะแล้วเขาก็จะบางทีเขาก็จะถามมาว่านี่เขาเจอปัญหาอย่างนี้ของประเทศเรามีการจัดการอย่างไรนะคะ เขาก็จะเป็นการคุยกันระดับนักวิชาการนักวิจัยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะว่าเป็นประโยชน์มากค่ะที่มีความร่วมมือกันในแต่ละประเทศนะคะ เขาก็ให้ความรู้เราหลายด้านเวลาเจอโรคต่างๆนะคะเราถามเขาเขาก็ให้ความรู้เรามานะคะ ทีนี้พื้นที่ปลูกยางของเขาก็ยังน้อยและประเทศคู่แข่งประเทศอื่นๆก็ขึ้นมาแข่งขันเยอะขึ้นนะคะ อย่างเช่น ไทยมาเลเซียอินโดนีเซียอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นมา เป็น3ประเทศยักษ์ใหญ่ที่ผลิตยางมากที่สุดในโลกนะคะแต่ตอนนี้เวียดนามมาแซงค่ะแซงอันดับ3จากมาเลเซียนะคะก็ไทยอินโดนีเซียและก็เวียดนามแต่ได้ข่าวว่าตอนนี้แถวประเทศแอฟริกาก็คือโคดิวัวค่ะเขาก็ขึ้นมาแซงเวียดนามค่ะเห็นไหมคะว่าคือทุกคนก็จะต้องพัฒนาตัวเองให้ได้นะคะ แต่ก่อนครูพิสมัยก็เคยคิดค่ะว่าเอ๊ะทำไมอ่ะความรู้ของเราทำไมเราไม่เก็บเป็นความลับล่ะเราไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็โตแล้วเป็นคู่แข่งกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพราะว่า รุ่นพี่หรือว่าผู้ใหญ่ค่ะเขาก็ได้บอกว่า คนเราน่ะถ้าเราเก่งอยู่คนเดียวเราก็เหมือนกับเราอยู่ในกาลา แต่ถ้าเราให้เพื่อนๆน่ะ สามารถที่จะมาแข่งขันกับเราได้เราก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ไม่งั้นเราก็จะคิดว่าเราเก่งอยู่แล้วเราเลยไม่ทำอะไร เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้ นี่แหละค่ะมุมมองของประเทศศรีลังกานะคะถ้าใครได้มีโอกาสค่ะมาเที่ยวค่ะที่ แต่ก่อนนะคะ สมัยเมื่อก่อนโควิดนะคะเขาบอกว่ามามันดีฟนะเราไม่มีสายการบินตรงมาที่นี่ค่ะเราจะต้องไปแวะที่ศรีลังกาก่อนถึงจะมาที่มาลดีฟ แต่พอตอนหลังมีสายการบินโดยตรงนะคะมาที่นี่ได้นะคะยิ่งสะดวกค่ะสะดวกมากค่ะที่นี่ ที่เกาะมันดีฟนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเขา เป็นประเทศมุสลิมนะคะเขาเพราะฉะนั้นถ้าอยู่นอกโรงแรมนะคะเขาจะไม่มีสุราไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็แต่งตัวโป๊ก็ไม่ได้นะคะจะมาใส่สายเดี่ยวเหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ได้ค่ะต้องแต่งตัวเรียบร้อย แล้วเขาก็จะลงที่สนามบิน แล้วทีนี้เขาก็จะมีเรือมารับเรานะคะมาตามโรงแรมที่เราจองไว้นะคะ ก็อยู่กลางก็เป็นเกาะต่างๆทีนี้ที่ดั้งเดิมของมาลดีฟค่ะเขาจะเป็น ภูเขาไฟ เป็นปล่องภูเขาไฟเพราะฉะนั้นที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเรานั่งอยู่ตรงเหนือภูเขาไฟนะคะ เราจะเห็นว่าบริเวณรอบๆนะคะเขาก็จะมีการที่แบบมีรถขุดนะคะขุดทรายนะคะมีเรือขุดมีอะไรขุดแล้วรถแมคโครก็จะมาถมดินนะคะถมดินเกลี่ยดินอันนี้ก็ทำได้เพราะว่าความลึกของทะเลไม่มากใช่ไหมคะเนื่องจากเขามีภูเขาไฟใต้ดินเขาเลยถมดินได้แต่ถ้าไปถมดินที่ประเทศไทยเราอย่างอ่าวไทยนี่ไม่ได้นะคะเพราะลึกมากทะเลลึกมากถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มหรอกค่ะ อันนี้ทำไม่ได้ค่ะไม่ใช่ว่าไอ้การถมดินเพื่อในทะเลและจะสร้างแผ่นดินเนี่ย ไม่ได้ทำได้ทุกประเทศนะคะตรงนี้อันนี้ก็สบายๆค่ะบรรยากาศสวยค่ะแดดแจ่มนะคะ ก็ถามเขาเหมือนกันในโรงแรมเนี่ยพนักงานก็จะมีทั้งคนไทยนะคะคนไทยแล้วก็คนพื้นบ้านที่นี่นะคะ คนไทยเขาก็มาทำงานบางคนก็มาอยู่เป็น10 ปีเพราะว่าเขาอยู่แล้วมีความสุขนะคะที่นี่แล้วสวัสดิการของโรงแรมที่ให้เขาก็ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาอยู่เราก็เหมือนกับว่า บรรยากาศก็ดีมากค่ะ ทุกอย่างพอเข้ามาในโรงแรมนะฟรีหมดทุกอย่างค่ะมีอาหารครบทุกมื้อ ในห้องนะคะก็จะมีพวกไอ อาหารพวก snack พวกไออะไรนะของกินเล่นนะคะพวกเครื่องดื่มต่างๆก็เต็มตู้ไปหมดนะคะแล้วแต่จะกินแล้วเขาก็จะมาเติมให้วันละครั้งอย่างนี้ค่ะมีเบียร์มีอะไร และข้างนอกนะคะก็จะเป็นซุ้มต่างๆนะคะก็จะมีซุ้มให้เราไปนั่งก็สั่งเครื่องดื่มได้นะคะพอตอนเที่ยงก็มีอาหารให้ไปทานนะคะตอนเย็นก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอาหารที่แบบเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะนานาชาติหรือว่าเป็นอาหารประจำชาติอาหารไทยนะคะก็จะเป็นห้องอาหารหนึ่งอาหารอิตาลีก็ห้องอาหารหนึ่งแล้วก็อาหารใน อีกห้องอาหารหนึ่งก็จะเป็นอาหารพวกอาหรับอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีค่ะตรงนี้แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายค่ะ แล้วเราก็ว่ายน้ำ ที่หลังบ้านเรานะคะเดี๋ยววันนี้ครูพิสมัยก็จะไปนั่งเรือเที่ยวนะคะวันนี้ก็ เป็นเนี่ยค่ะก็คือให้เปิดมุมมองของประเทศศรีลังกานะคะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะคะ ครูพิสมัยก็ เนี่ยค่ะจะไปวันนี้ก็จะไป เที่ยวทะเลไปชมไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆของเกาะนะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะ